สงสัยกันใช่ไหมล่ะว่าสีเบเยอร์ วันสามารถทากลบมิดในรอบเดียวได้ยังไง มาเลยค่ะ เบสจะมาเทียบให้เห็นกันจะๆเลยนะคะ ว่าเจ้าสีเบเยอร์ วัน Fast and Easy ของเราเนี่ยทั้งประหยัดแรง ประหยัดเวลา แล้วก็กลบมิดดีกว่าสีทั่วๆไปยังไง มาดูกันตั้งแต่วิธีการเปิดกระป๋องเลยค่ะ โดยเบสจะใช้นี่เลยเหล็กสำหรับเปิดกระป๋องสีนะคะ แต่ว่าถ้าสมมติที่บ้านเพื่อนๆไม่มี ก็สามารถใช้ไขควงปากแบนหรือว่าเป็นเกลียงโป๊สามเหลี่ยมมางัดได้เลยค่ะ โดยที่เรานะคะจะใช้เหล็กเนี่ยงัดไปตรงที่รูระหว่างตัวกระป๋องกับฝาแบบนี้เลย นี่เสียบเข้าไปแบบนี้นะคะ แล้วก็งัดขึ้น นี่ง่ายๆแบบนี้เลยค่ะ หลังจากที่เราเปิดกระป๋องเสร็จแล้วนะคะ ก็มาถึงขั้นตอนการกวนสีกันบ้างค่ะ เบสจะใช้นี่เลยไม้พายสำหรับกวนสีนะคะ แต่ว่าถ้าสมมติว่าเพื่อนๆเนี่ยไม่มีอุปกรณ์แบบนี้ที่บ้าน ก็สามารถหาวัสดุที่คล้ายๆคลึงกันเนี่ยมากวนสีได้เหมือนกันค่ะ โดยพยายามกวนสีให้ถึงก้นกระป๋องเลยนะคะ เพื่อที่จะให้เนื้อสีกับแม่สีเนี่ยรวมเป็นเนื้อเดียวกันค่ะ และหลังจากนั้นนะคะเราก็เทสีลงบนถาดรองสีเลย นี่ไม่ต้องเยอะมากนะคะ ก็เสร็จกันไปแล้วนะคะกับสี เบเยอร์ วัน Fast and Easy แค่ สอง ชั่วโมง งานของเบสก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ แค่รอบเดียวนะคะ ก็กลบมิดได้อย่างดีเยี่ยมเลยค่ะ แถมไร้กลิ่นอีกด้วย ง่ายกว่าสีธรรมดาทั่วไปเยอะเลยค่ะ มาดูเจ้าคุณสมบัติเด่นของเจ้าสี เบเยอร์ วัน Fast and Easy กันก่อนเลยดีกว่าค่ะ อย่างแรกเลยนะคะก็คือ เบเยอร์ วัน ของเราเนี่ยใช้เทคโนโลยี Max-Cover Titanium ค่ะ ที่รวมสีทับหน้าและสีรองพื้นไว้ในหนึ่งเดียวทำให้สามารถกลบมิดพื้นผิวได้ดีกว่าสีปกติทั่วๆไปค่ะ ด้วยการทาเพียงหนึ่งเที่ยวเท่านั้น อย่างที่สองนะคะก็คือสามารถทำเองได้ง่ายมากๆเลยค่ะ ยิ่งช่วงนี้นะคะเป็นช่วงโควิด เราก็ไม่อยากให้ใครเข้ามาในบ้านเราใช่ไหม เราก็สามารถทำเองได้เลยค่ะ เพราะว่าสีเบเยอร์ วัน เป็นสีสำเร็จรูปพร้อมใช้งานไม่ต้องผสมน้ำค่ะ อย่างที่สามนะคะ เจ้าสีเบเยอร์ วัน ของเราเนี่ยมีกลิ่นอ่อนมาก ยิ่งเวลาที่เราทาสีนะคะ ก็ไม่มีกลิ่นสีมารบกวนใจเราเลย เมื่อทาสีเสร็จแล้วก็สามารถเข้าอยู่ได้ไวภายใน ห้า นาทีเลยค่ะ ข้อดีข้อที่สี่เลยนะคะ ก็คือประหยัดทั้งเงินแล้วก็ประหยัดทั้งเวลาด้วยค่ะ เพราะเจ้าตัว Beger One Fast and Easy ของเราเนี่ยเป็นสีทับหน้าผสมรองพื้นในตัว เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ไม่ต้องเสียเงินที่จะซื้อรองพื้นเพิ่มเลยค่ะ แล้วก็ประหยัดเวลานะคะ เพราะปกติเนี่ยระบบการทาสีทั่วไปเนี่ยครั้งแรกเราจะต้องลงรองพื้นก่อน แล้วก็รอแห้ง สองถึงสี่ ชั่วโมง แล้วก็ค่อยลงสีทับหน้าเพิ่มอีก สอง เที่ยว แต่ละเที่ยวนะคะ ก็รอแห้งอีก สองถึงสี่ ชั่วโมง เพราะฉะนั้นเนี่ยกว่าที่เราจะจบงานได้เนี่ยก็ใช้เวลาเป็นวันๆเลยค่ะ แต่ว่าถ้าเรานะคะใช้ Beger One Fast and Easy ของเราแล้ว ที่ทากบมิดได้เพียงรอบเดียวเท่านั้น แค่ครึ่งวันเนี่ยเราก็สามารถจบงานได้แล้วค่ะ
ง่ายใช่ไหมล่ะคะสำหรับ เบเยอร์ วัน Fast and Easy สีทาภายในที่เป็นทางทับหน้าและรองพื้นในตัวเอง อยู่ที่บ้านก็สามารถทำเองได้ง่ายๆเลยค่ะ ประหยัดทั้งแรง ประหยัดทั้งเวลา สามารถกลบมิดพื้นผิวได้ในการทาเพียงแค่เที่ยวเดียว และขอฝากไว้นะคะสำหรับใครที่คิดจะทาสีเองง่ายๆ DIY เองที่บ้านกับ เบเยอร์ วัน Fast and Easy สำหรับวันนี้เบสขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ